ทางคุณเก่งเขาว่าลงไปฉี่ปฏิบัติเสร็จ ผมก็นั่งรออยู่แป๊บเวรเจ้ากรรมเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยดันลงไปจากประตูหน้าแล้วไม่ได้ทันได้บอกกันนะครับ
สเปรย์ปรับอากาศคิงสแตลล่าช่วยสร้างบรรยากาศให้สดชื่นหอมสะอาด
เขาก็จะกลับมาที่รถเขาก็เลยเดินมาที่ประตู กระจกแคปด้านหลังนะครับเขาเลยบอกว่า
ด้วยกลิ่นดอกไม้นานาพันธุ์ที่ได้รับการเลือกสรรอย่างพิถีพิถันและยังช่วยขจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์
ที่ลงไปเจออะไรไหมเห็นคนแก่ตรงนั้นไหม เจ้าเก่งเขาก็เลยบอกว่า ไม่เห็นมีใครนะคุณก็ลงไปฉี่ของคุณปกติ
กลิ่นอับในอากาศเหมาะสำหรับห้อง
ผมก็บอกว่าผมก็ไม่เห็น เขาบอกกูเห็นคนแก่เขานั่งอยู่ตรง
ต่างๆ ในบ้านในรถยนต์โรงพยาบาลโรงแรม
หัวโค้งเนี่ยไม่รู้ว่า
และสถานที่บันเทิงทั่วไป
เป็นชาวบ้านหรือเป็นอะไรเขาเดือดร้อนอะไรหรือเปล่าเราลองลงไปดูกันไหม
ที่ใช้เขย่ากระป๋องก่อนใช้และฉีดให้ความหอมกระจายทั่วบริเวณ
ผมก็เลยบอกเฮ้ยมันไม่ใช่ กลางคืนเราจะไปทักจะไป รับใครมาขึ้นรถเรามันมั่วไม่ได้
เขย่าก่อน
ผมก็เลยบอกขึ้นรถเถอะไปมันเริ่มไม่ค่อยจะดีแล้วไปเถอะช่างเขา
2. เพื่อขจัดกลิ่นอับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ต่างๆ ควรฉีดอย่างน้อย 10 วินาที
ผมก็ขึ้นรถกันไปขับไปได้อีกสักระยะหนึ่งประมาณสัก
ที่บริเวณกลางห้องหรือบริเวณต้นลม
ชั่วโมงหนึ่งได้ครับมันเหลืออีกประมาณ 180 กว่ากิโลเนี่ยเป็นทาง
โอเคเดี๋ยวเรามาลองกัน
ที่ว่า
ปริมาณสุทธิ
ค่อนข้างชนบทหน่อยจะเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยทางรถก็เลยจะขับ
350 มิลลิลิตร
ค่อนข้างช้านิดหนึ่ง
นี่
เพื่อนแตะเบรกครับ
ผลิตโดยบริษัท คิงสแตลล่า
เพื่อนเป็นคนเปิดประตูลงมา
จังหวัดสมุทรปราการ
เก่ง
จัดจำหน่ายโดยบริษัทสยามพูนทรัพย์
ผมเห็นอีกแล้ว ผมเห็นลุงคนเนี้ย ยืนอยู่ที่หัวโค้งอีกแล้วตรงศาลพระภูมิเนี่ย
เขตสวนหลวงกทม
ผมก็เลยบอกว่า
นะ มาลองดู
เราไม่ต้องทักเราไปของเราเราต้องไปให้ถึงแล้วเพราะตอนนี้มันก็ประมาณ5
ลองเปิดดู
ทุ่มแล้วระยะเวลาที่เราคำนวณกันไว้คือไม่เกินตี
บนฝาก็
2เราต้องถึงสังขะ
พิมพ์ตา คิงสแตลล่า
ผมก็เลยขึ้นกันไป
ด้านในก็เป็นจุก
แล้วทีนี้ไอ้เจ้าเก่ง มันเป็นคนไม่กลัวมันไม่เชื่อมันเด็กวิทยาศาสตร์นะพี่
ปิดไว้ นี่ต้องดึงออกไหม
แม่งถ้ามึงมาอีกนะเดี๋ยวมึงเจอกู
เดี๋ยวขออนุญาตดึงออกก่อน
กูก็ศิษย์มีครูอ่ะทีนี้ไปถึง
ดึงออกก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ตรง
นี่
ประมาณสัก 20-30 กิโลจะถึงปตทตรงเนี้ยจะเข้าเขตอำเภอสังขะขึ้นเนินไปเสร็จนะครับถ้าคนเคยไปจะรู้ที่อยู่ขวามือนะครับ
แล้วก็เขย่าเขย่า ข้างในเหมือนจะมีน้ำหนัก เป็นผงอะไรสักอย่าง
พอใก ล้ถึงเนี่ยจะมีวัดสำนักสงฆ์อยู่ซ้ายมือครับน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
เป็นอัดแก๊สแล้วก็ฉีดเลย เสร็จแล้วแค่นี้
เพื่อนเขาก็เลยจอด
แล้วเราก็ปิดฝา
ก็เลยถามเก่งว่าถ้าขึ้นทางไปตรงเนี้ย เราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเพราะถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราไปสะพานมอญนะถ้าขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นโรงแรมอะไรต่างๆนานาแล้วเราต้องไปทางไหน
มันก็ปิด แล้วก็ดมความหอมมัน
ก็คือว่าต้องรู้ที่จาก
ว่าหอมไหม
ตรงหน้าสำนักสงฆ์เนี่ยมันจะค่อนข้างไกลหน่อย
โอเค บ๊ายบาย
แล้วก็เห็นพระ